ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับ วันนี้ผมมีข่าวเกี่ยวกับ Minecraft ที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังประมาณ 2 เรื่องใหญ่ๆ นะครับผมก็คือเรื่องการอัปเดต Village and Pillage 1.14 นะครับ และเรื่องหนัง Minecraft นะครับผม มาดูเรื่องแรกก่อนเลยดีกว่า นั่นก็คือเรื่องการอัปเดตของ Minecraft Village and Pillage เวอร์ชัน1.14 นะครับผม ซึ่งตอนนี้ได้มีการประกาศวันที่จะถูกปล่อยตัวเต็มออกมาแล้วนะครับ นั่นก็คือวันที่ 23 เมษายน ปี 2019 นะครับ โดยถูกบอกนะครับในเว็บไซต์ของ minecraft.net นะฮะว่า จะมีการปล่อยออกมาประมาณวันอังคารที่ 23 April นะครับ หรือ 23 เมษายนนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าในไทยเนี่ย ถ้าในไทยก็จะเป็นประมาณ <laughs> น่าจะประมาณวันที่ 24 อะไรอย่างนี้เนาะ เราจะช้ากว่าเขานิดนึง หมายถึงว่า time zone มันไม่ตรงกันนะครับ ก็เรื่องนี้ถูกบอกตอน Pre-release 3 เอ้ย Pre-release 4 นะครับผม แต่ปัจจุบันเนี้ย Pre-release 5 มาแล้วครับ มาแล้วนะฮะ หลังจากที่บอก Pre-release 3 ไปได้ประมาณ 9 วันใช่ไหม วันนี้วันที่ 9 ไอตอนที่บอก Pre-release 4 คือวันที่ 9 เมษายนนะครับ แล้วก็ Pre-release 5 ก็เพิ่งออกมาเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเพิ่งกดอัดนะครับ เพิ่งจะออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ โดยคนคนเดียวกันนะครับผม โปรดิวเซอร์ของทางโมแจงนะครับ ก็ใช้เวลาแบบตั้งแต่วันที่ 10อะตั้งแต่แบบต้น เดือนเมษายนนะครับ ก็มีการปล่อย Pre-release ออกมาเรื่อยๆเลย เรียกว่าเร็วมากนะครับสำหรับ 5 ตัวแล้วนะครับ ภายในไม่กี่วันนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับเวอร์ชันอื่นๆเนี่ย อย่างเวอร์ชันที่ผ่านมาเนี่ย Pre-release ไอของเวอร์ชัน1.13 Aquatic Update เนี่ย มี Pre-release อยู่ 10 ตัวครับ ไอเวอร์ชัน1.12 ครับ ก็มี Pre-release ตั้ง 7 ตัวครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าตอนนี้ Pre-release ไอของตัว 1.14 เนี่ย จะมีทั้งหมดอยู่กี่ตัว แล้วก็จะเริ่มปล่อย ตัวเต็มออกมานะครับผม ก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเร็วขนาดนี้ เพราะว่าดูนะของ 1.13 เนี่ย มัน เยอะมากนะครับ แล้วตัว 1.14 เนี่ย คือ 1.13 เนี่ย มันเยอะเพราะว่ามันมีเรื่องน้ำเรื่องอะไรปลาอะไรพวกนี้มันเยอะไง มันแก้ไขโค้ดเยอะมากนะครับ ส่วน Pillage and Village เนี่ยก็จะมีเรื่อง NPC นะ ก็ แก้กันหมดเลยนะครับ ซึ่งก็เอาจริงๆ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วนะ ก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้นะครับ คาดว่ามันจะพอๆกับตัว 1.13 ด้วยซ้ำแต่มาเร็วก็ดีเหมือนกันนะครับนะสำหรับคนเล่นนะ แต่สำหรับพวกจูคัตจูเนียตอนนี้น่าจะกระวนกระวาย เพราะมันใกล้จะปิดซีซั่นแล้ว เพราะ 1.14 มาคือปิดซีซั่นของจูคัตจูเนียซีซั่น 3 นะครับผม เนี่ย ถ้าให้ดู นะครับ คือมันปล่อยตัว snapshot ก็ใกล้ๆเคียงกับ 1.13 นะครับ แต่ว่ามันน่าจะจบเร็วกว่า 1.13 นะครับ สีน้ำเงินนี่คือสีน้ำเงินเข้มคือเป็นการอัปเดตนะครับเวอร์ชัน snapshot ของตัว 1.14 นะครับ สีส้มนี่เป็น 1.13 เนาะ ก็สีส้มนี่ไปไกลเลยนะครับ ส่วนตัวสีน้ำเงินเนี่ยก็จะต้นปีหน่อยนะครับ ทางซ้ายนี่คือสัปดาห์เนาะ แล้วก็ด้านบนนี่จะเป็นปีนะครับ ประมาณนี้นะ พูดถึง Java Edition แล้วก็ต้องแวะมาดูทาง Bedrock Edition กันสักนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า Bedrock Edition ตอนนี้ก็ ตัว Bedrock Edition เนี่ยเขาได้มีการทยอยปล่อย 1.9 1.8 1.10 นะครับมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ 1.11 เนี่ยคือยังไม่ปล่อยนะครับ ตัว 1.11 ยังเป็นเบต้าอยู่ ตัวล่าสุดก็คือเบต้า 11.0.10 นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ทาง Bedrock Edition ก็ได้มีการปล่อยเบต้า 1.12.0.2 ออกมาแล้วนะครับ ตามนิสัยผมเข้าใจว่าเป็นนิสัยของทีม Developer ของ Minecraft Bedrock Edition พวก Xbox อะไรเนี่ย Windows 10 แล้วก็มือถือ Android นะครับ จะชอบข้ามเวอร์ชันชอบไปข้ามไปพัฒนาเวอร์ชันอื่นก่อนนะครับ ในระหว่างที่เวอร์ชันเก่ายังไม่เสร็จนะครับ ก็ไปพัฒนาเวอร์ชันใหม่ซะอย่างนั้นเนาะก็ยังไม่ได้มีการระบุธีมอะไรเท่าไหร่ แต่เบื้องต้นเท่าที่เห็นก็คือเป็นเรื่องของพวก command block แล้วก็เรื่องเซิร์ฟเวอร์ เรื่องการทำ map อะไรพวกนี้นะครับผมยังไม่มีฟีเจอร์ใหม่ๆ อะไรเพิ่มเข้ามาที่สะกิดตาสะกิดใจสักเท่าไหร่นะครับผมก็ ตัววันที่จะปล่อยของ 1.11 เนี่ยยังไม่มีแผนบอกออกมานะครับผมก็ยังเป็นรูปงงอยู่ ก็คาดว่าอาจจะเป็นพร้อมๆ หรือใกล้ๆเคียงกับทาง Java Edition นั่นก็คือเป็นวันที่ 23 เมษายนนะครับผมก็รอลุ้นกันต่อไปสำหรับทาง Bedrock Edition พวกมือถือพวก Xbox แล้วก็ คอมพิวเตอร์นะครับตัว Windows 10 นะครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนี่ครับ เมื่อวันที่ 17 นะครับที่ผ่านมาเมื่อวานตอนผมอัดนะครับ ก็ได้มีคลิปโฆษณาของMinecraft Village and Pillage ออกมานะครับผมก็เป็นเรื่องของ Wandering Trader นะครับ ตามหาหมู่บ้านนะไปเจอ Pillager ไปเจอ อะไรเนี่ยสุนัขจิ้งจอก แล้วก็มาเจอหมู่บ้านตอนหลังอะไรประมาณนี้นะครับผมเพิ่งอัพมาเมื่อวานกลางคืนนะครับ ของไทยกลางคืนของไทยเนาะไม่ใช่กลางคืนของฝรั่งเขาอะไรประมาณนี้ เรื่องของที่ถูกอัปเดตมาทั้งหมดของเวอร์ชัน Village and Pillage นะครับสำหรับ Java ก็จะเป็น 1.14 ใช่ไหม Bedrock ก็จะเป็น.8 .9 .10 .11 นะครับผมเดี๋ยวผมจะมีการสรุปอีกทีในคลิปอื่นแล้วกันเนาะ แล้วก็ จะบอกว่าทั้ง Bedrock Edition และ Java Edition ก็มีของ Exclusive ด้วยนะครับผมในแต่ละอัน เดี๋ยวผมก็จะมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเวอร์ชันไหนขาดอะไรไปบ้างนะครับผม โอเคครับ มาสู่เรื่องที่ 2 กันบ้างครับ นั่นก็คือเรื่องหนัง Minecraft ครับ ขนาดว่าเว็บไซต์ของ Major Group เนี่ย ถึงกับต้องเอามาลงเลยนะ นี่ขนาดว่าเป็นกรุ๊ปของคนไทยเนี่ย ยังต้องเอามาลงว่านี่ Minecraft เวอร์ชันคนแสดงฉายวันที่ 3 มีนาปี 2022 นะครับผม ซึ่งมีคอมเมนต์หนึ่งให้ความเห็นที่ดีมากครับ ก็คือ <laughs> top comment เลยนะครับบอกว่าคือบางเกมอ่ะ ให้มันเป็นเกมเถอะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้อมูลกันนะครับ แล้วผมถึงน้องๆลองคิดตามดูว่า เอ๊ะจะเห็นด้วยกับไอ้คอมเมนต์นี้ดีไหมนะครับ โดยทางเว็บไซต์ของทาง Mojang เนี่ย ก็ได้ออกมาบอกว่าไอ้เว็บไซต์ minecraft.net นะครับ ก็พูดประมาณว่าเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำหนัง Minecraft กันเนาะ ก็จะมีวันปล่อยออกมาเป็นวันที่ 4 มีนาปี 2022 เนี่ย ตามที่บอกไว้นะครับผมกำหนดวันไว้แล้วด้วยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเป็นเนื้อหาเนี่ย เนื้อหาเกี่ยวกับหนังเนี่ยจะเกี่ยวกับกลุ่มผู้หญิงกลุ่มหนึ่งนะครับผมซึ่งก็คล้ายๆว่าจะเป็นนักผจญภัยและโดน Ender Dragon นะครับมาทำลายแล้วเขาต้องปกป้องโลกสี่เหลี่ยมของพวกเขาเอาไว้นะครับผมก็บอกว่าได้ผู้กำกับนะครับ เป็นใครเนี่ยปีเตอร์โซเลตนะครับ คือผมก็พยายามไป search ดูนะว่าไอ้นี่หมอนี่มันคือใครนะครับผมก็เขาเป็นนักเขียนนะครับ แล้วก็ผู้กำกับหนังอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ผมไปไล่ดู list ชื่อของเขานะ อะไรวะหนังอะไรบ้างวะเนี่ยพี่ผมไม่รู้จักเลย มีใครรู้จักหนังใน list รายชื่อนี้บ้างนะครับ ลองคอมเมนต์ให้พี่ดูหน่อยซิว่ามีใครรู้จักหนังพวกนี้บ้างนะฮะก็คือฟังดูเป็นผู้กำกับหนัง no name คนนึงอ่ะมาทำหนังนะครับ โดยลักษณะหนังเนี่ยบอกว่าจะเป็น live action full length full length นี่คือแบบชั่วโมงเต็มอ่ะใช้ฉายในโรงหนังประมาณ 2 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งแล้วเป็น live action ด้วยนะครับ น้องๆครับ น้องๆครับ live action นะฮะดราก้อนบอล <laughs> มีใครจำดราก้อนบอลได้บ้าง สุดยอดหนัง live action นะครับ ที่พังยับยุยี่ไปหมดเลยนะครับผมยิ่งเป็นหนัง live action จากเกมแล้วด้วยเนี่ย โอ้ อยากจะบอกว่า live action จากเกมเนี่ย มีหนังที่ออกมาฉายแล้วยู่กันเพียบไปหมดเลยนะครับ เนี่ย ก็ยืมข้อมูลจาก OS นะครับ Online Station มาดูนะฮะนี่ Street Fighter นะครับ ขาดทุนนะฮะขาดทุนไปเกือบ2 ล้านเหรียญนะครับ นี่ครับ Far Cry นี่ก็หนัง Far Cry มีใครรู้จักบ้าง เกม Far Cry อ่ะเผื่อจะรู้จักนะครับ แต่หนังนี่ไม่น่ามีใครรู้จักมั้งนะ ทุน 30 ล้านนะครับ รายได้แค่ 700,000 อะไรอย่างนี้นะครับ ดูเป็น bad move มากๆเลยนะครับ นี่ Tekken มีใครรู้จักเรื่องนี้บ้าง รายได้ เอ้ยทุนสร้าง 30 ล้าน รายได้แค่ 900,000 อะไรพวกนี้นะครับ ดูมันฟังดูเป็นแบบ เป็นความคิดที่แย่มากๆ เป็น bad move มากๆสำหรับโมแจงที่จะทำหนังเกี่ยวกับ Minecraft นะครับ ดูต้นทุนแล้วก็น่าหวั่นใจอยู่เหมือนกันนะครับ ผมว่ามันจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นนะครับ แต่อย่างว่าครับ ก็คือหนัง Live Action เนี่ย บางทีมันก็มีดีครับ เนี่ย อย่างที่เอามาโชว์นะครับ ก็มันก็มีแบบครึ่งหนึ่งที่ไม่ดีนะครับ Dragon Ball เป็นหนึ่งในนั้น Attack on Titan แล้วก็อะไรเนี่ย Airbender นะครับผม แล้วก็พวกมันก็มีครึ่งหนึ่งที่พอใช้ได้นะ อย่าง Death Note เวอร์ชันก่อน ผมย้ำว่า Death Note เวอร์ชันก่อนเนี่ยนะ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนี่ย Death Note มัน รู้สึกมันจะไม่ค่อยดีนะครับ มันจะแป๊กนะครับอันนี้ผมเรื่องทนายอะผมจำเกมนั้นไม่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเคนชินซามูไรเคนชินบอกว่าน่าจะเป็นหนัง live action จากการ์ตูนที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมานะครับผม แล้วก็ความหวังใหม่ของ live action เกมก็คือโปเกมอนซึ่งปิกาจูก็ออกมาหน้าตาน่ารักเลยนะฮะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ จริงๆหนัง live action นี่มีเยอะมากนะครับผมก็หวังเบาๆ หวังเบาๆในมุมเล็กๆว่ามันน่าหวังว่ามันจะไม่แป๊ก แต่ผมบอกได้เลยว่า โอ้โห แล้ว Minecraft แล้วแบบ อือหือ ทำหนัง เนี่ยนะ เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าไปเปิด ถ้าทำอย่าง Story Mode อะไรเงี้ย ผมว่ามันก็โอเคนะ Minecraft Story Mode ที่มันลงใน Netflix แล้วก็ให้เล่น แบบ เป็นเลือกทางเลือกในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ เลือกทางเลือกว่า story จะไปทางไหนให้ตอบอะไรแบบไหนอะไรเงี้ย น่าจะดีกว่าเนาะ แล้วมาทำหนังแบบ full length live action โอ้ มันเป็นอะไรที่ดูน่า หวาดเสียว ดูน่าเสี่ยงมากเลยนะครับสำหรับ Minecraft กลัวจะขาดทุนไม่ใช่อะไร <laughs> นะครับ แค่นี้ภาพลักษณ์เกมมันก็แย่จะแย่อยู่แล้วนะ มาทำอะไรแบบนี้ก็ดูน่าจะเสี่ยงๆมากๆๆเลยนะครับผม ก็แต่ว่าประเด็นหนึ่งที่ จริงๆมันก็ไม่อาจจะไม่ได้เป็นประเด็นที่ช่วยสนับสนุนให้หนังมันดีก็ได้ คือมันคู่กับ Warner Brothers ก็ Warner Brothers นะครับ หนัง DC นะครับ ก็ลองคิดเอาแล้วกัน DC ปัจจุบันนี้สู้ Marvel ไม่ได้นะฮะ ผมไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างเกี่ยวกับ เรื่องหนังนี้มีความคิดเห็นยังไงบ้าง เห็นหลายๆคน hype กันนักหนามากเลยว่า เฮ้ย หนัง Minecraft จะมาแล้ว หนัง Minecraft จะมาแล้ว หลังจากที่พี่พูดไปเนี่ย ลองคิดดูแล้วกัน ไอ้ผู้กำกับหนัง No Name กับประวัติหนัง live action ไอ้หนังเกมที่เคยมีมาเนี่ย น้องๆ พอรู้แล้วเนี่ย คิดว่า Minecraft จะรอดไหม คอมเมนต์ลงด้านล่างทีครับผม แล้วก็ นอกจากเรื่องหนังแล้วก็จะคอมเมนต์เรื่อง 1.14 ก็โอเคนะครับผมอัปเดต Minecraft Village and Village นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับข่าว Minecraft ก็คงมีอยู่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ทุกคนมีอะไรสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ใครชอบเรื่องนี้ก็กด ติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยกดเนาะกดปุ่ม subscribe สีแดงเท่านั้นนะ ห้ามเล่นมุกว่ากดปุ่ม subscribe 2 ที โอเค แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ